อยู่กันในเกม Roblox นั่นเองยู วันนี้เราจะมาหนีออกจากแมคโดนัลด์สยองขวัญ จะเป็นยังไงนั้นจะน่ากลัวขนาดไหน เราจะตายบ่อยไหม ไปดูกันเลยค่ะ โห นี่เหรอร้านที่อุนจิพามา ไม่อาจหรืออะไรเหมือนที่โฆษณาเขาว่าเลยอ่ะ อุนจิอยู่ไหนเนี่ยโทรหาแป๊บนึง ไม่รับสายอีกสงสัยแม่เขาวันนี้ นั่งรอก่อนดีกว่า โต๊ะก็ไม่สะอาดทำไมเก้าอี้ถึงอย่างนี้กันล่ะเนี่ย สงสัยวัยรุ่นเขาอาจจะทำแล้วเขาไม่มีงบประมาณในการซ่อมก็ได้ ลุงคะขอเบอร์เกอร์หน่อยค่ะ ลุงคะ เอ๊ะทำไมเขาไม่ตอบนะ สงสัยเขาจะทำอาหารอยู่มั้ง ไปดูดีกว่าว่าเนื้อสุกยังทำไมตรงนี้มีรอยเท้า นี่มันเลือดนี่นะ แล้วตรงนี้มีข้อความอะไรเนี่ย โอ้อ่านไม่ออกด้วย ไม่ นี่มัน อะไรกันเนี่ย ตรงนี้เป็นท่อมรณะ โอ้โหเพื่อน เพื่อนนี่ โอเค ผ่านแล้ว มาใหม่แล้วเนี่ยทำไมเราต้องมาอยู่ในนี้ด้วยเนี่ยไออุนจิไม่น่าพาเรามาเลย ฉันไม่อยากเชื่ออุนจิต่อไป ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ ตรงนี้มีคันโยก อาจีบหนึ่งวันว่าตรงนี้นะคะ เราต้องรีบไปเพราะว่าพลังงานอาจจะหมด ชูชูโหรีบไปเกิน อะไรเนี่ย ไม่ใช่แบบยังไงอ่ะ อะไรวะเนี่ย เหมือนว่าเราต้องหนีไป ไปไปไป ทางออกมันอยู่ไหน ทางออก โอเค กว่าจะผ่านได้
กระต่ายโดดโดดโดดดง
เหมือน นึกเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นเสาหรืออะไรก็ไม่รู้ เราต้องรีบโดดไป อะจิ๊บ นี่มันเสาหรืออะไรอ้าแกะ ตกกระดกตายเออ เลือดแต่หัว เอาไหมเอาไหมไออุนจีนี่ก็ไม่มา แถมยังพาฉันมาร้านแมคโดนัลล์อีกแมคโดนัลล์สยองขวัญไอชิป นึกเหมือนว่าตรงนี้จะเป็น เสาโอเคผ่านมาแล้วไปกันเลยยู
เสียงหน่อยเสียงใหญ่เขา
โอ้โหนี่มันเลเซอร์มาแล้วนะ ฉันเกลียดเลเซอร์ที่สุดไออุนจีพาฉันหนีออกจากคุกยังเจอเลเซอร์มากมายก่ายกอง ชิวมิบ โอเค จื้อ
แฟนคลับก็ถามหาอุนจิ
ตลกอีกแล้ว นี่เหมือนว่าเราต้องไปเอาคีย์การ์ดโอเค นั่นไงว่าแล้วเราต้องรีบไปอึดอึดทางออก
ไม่เอาโทรศัพท์ป้ากดติดตามให้ใบเตยได้ดู
โอเค เอ้า นี่เหมือนอย่าเพิ่งนี่เหมือนว่าตรงนี้จะเป็นท่อน้ำ กลิ่นมันจะเหม็น แต่ท่อน้ำอะไรจะตายยุโรปอย่างนี้ นี่มันหรูหราหมาเห่าจงสามารถน้ำเกิดมาแล้วพี่ เดี๋ยวไปจอนี้ เอาไหมเอาไหมมันสีก็ไม่มา อันสุดท้าย ชูเว็บโอเคชิชูทำไมมันไม่ย่อยไปกับกฎเนี่ยฉันลังงง ไปตรงไหนอะไปตรงนี้เหรอโอเคไปตรงนี้ไปตรงนี้
ที่เจ้าขี่หาเนาะ
โอ้นี่เหมือนว่าตรงนี้จะเป็นไอแผ่นนะ ไม่รู้มันแข็งแรงไหมอะข้างก่อนมันแข็งแรงจะตาย โอ้เรามาถึงด่านถัดไปแล้วมันเหมือนว่าตรงนี้จะไปเจ้าเอ้ยอย่าไปเร็วดิเห็นไหมเออ ช่วยฉันด้วย ไปดีกว่าไม่ช่วยแกแล้ว ตรงนี้จะเป็นท่อเล็กเสียวอสรพิษ เล็กเสียวอสรพิษ โอเค อันนี้เขาให้เยอะขึ้นเยอะเยอะเหรอ
ใส่หาเห็ดมาตั้ง
ปิม
บอกแบบเลย
อะไรอ่ะ อ๋อ เพื่อนมาแล้วค่ะฉันไม่อยากไปคนเดียว เพื่อนเปิดฉันไม่อยากไปคนเดียว
ตำแบบตำจังหน่อย
เพื่อน ไอ้ยกขันยก อะไรเนี่ย
กินเขาแล้วไม่ทำ
นี่เหมือนหน้าตรงนี้จะเป็นไอ้ น้ำน้ำนะ เอ้ย ฮ่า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  เดี๋ยวตรงนี้เหรอ อ้า ฉันโง่หรือ เพื่อนเราไปตรงนู้นเราก็ต้องไปตรงนู้น ท่อน้ำมันอะไรใหญ่โตขนาดนี้ ใหญ่โตมโหฬารมโหฬารการสร้าง ต้องไปตรงนู้นโอ้โหเพื่อนไม่รอเราเลย จะไม่อยากไปคนเดียว น้ำเกิดพิษอสรพิษ โอเคชึบกว่าจะผ่านไม่ได้ถอยาวหุดหิวหิวหิว ตรงนี้จะเป็นหิน เอ๊ะ โอเคให้ไปตรงนี้เหรอ จะเป็นลิฟต์ ไปกันเลย จะไม่
ตัวฟัน
โอ้ ได้ไปชั้นสอง
ฟันนั่น ยายแอนกับเมย์ท้องดีตื่น
เดี๋ยวเหมือนว่าเราไปอยู่ในห้องน้ำนะเออ
กูห้องออกอีนี่แล้วกูห้องลงเสียงอย่างนี้แล้ว กูหูเมื่อยกูบอกกู
อะไรเนี่ยแกออกจากที่นี่ไม่ได้หรอก
ฟันหาย
ไปอยู่ข้างหลังเลย ก็ตกหกด้าน
บอกว่าย่าง
นั่นไงว่าแล้วก็ตกหกด้าน
ย่างไปหลอกให้ซื้อแลนกินซื้อแลนกิน
ไอ้ เปิด
เที่ยวละขวดเที่ยวละขวด
ขึ้นบทมรณะว้ายขึ้นบทมรณะ
เขาบ่ซื้อ
ไม่เกิดเพื่อนอยู่นั่นเอง เพื่อนรอเราด้วย โดนอะไรวะเนี่ย สองตัวนี้ก็พอยากแล้วนะมันเจออีกเจ้านี่นี่มันยากกว่าเดิมอีกมันเพิ่มความเร็วขึ้นมาเรื่อยๆฉันต้องเฝ้าระวังรีบไปให้เร็วเหมือนเดิมแฟลช ตึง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  โอเค ไป ไป เยี่ยมเรียบร้อย ดูเหมือนว่า ตรงนี้ จะเป็น ปุ่มมรณะ เราห้ามโดนไอ้ปุ่มพวกนี้เด็ดขาด ไม่งั้นเสาไฟฟ้านี่แน่ นี่คืออะไรอ่ะ ปีนบันไดเหรอบันไดกลืนกับกับ นี่เขาจะวางกับดักอะไรเข้มข้นขนาดนี้เนี่ย แค่นี้ฉันก็ตายไปแล้ว ตีดึงตีดึงไปสักทีเถอะโอเค ไปสักทีเถอะ ไอ้จี ไปสักทีเถอะ ไอ้จี เหมือนว่าตรงนี้เป็นห้องครัวเราจะไว้ทำเบอร์เกอร์ เดี๋ยวเหมือนว่าจะมีเฟรนช์ฟราย มีเฟรนช์ฟราย ในนี้อะไรอ่ะ จึ๊บจึ๊บ อ๋อกุญแจ เยี่ยม กุญแจกุญแจ เปิดตรงนี้นะ จะดึง ตรงนี้ก็ดักหนู กับดักกับดักกับดักดักหนู
จ้าลูก
นี่มันใต้ภูมิทลาวาไม่น่าล่ะทำไมเนื้อมันถึงสุกขนาดนี้ เออไอ ร้อนจะตายโอ๊ยปีนบันไดก่อนตึ๊ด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  ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นใบพัดมรณะโอ๊ยเอ๊ะเราต้องไปตรงไหน อึบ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 ใช่ไหมโอเค ดูเหมือนว่าตรงนี้ลาวามันจะไก่กดไก่ก่อน ทำไมมันถึงมาอยู่บนนี้ได้ อึบ ดูเหมือนว่าถ้าเราโดนความร้อนมันมันจะหนืดเออ เอาไหมเอาไหมจุ๊บ ช่วงนี้ มันหนืดมากคาราโดนไอร้อนมันมันจะทำให้ตัวเราหนืด slow motion โอ้ตรงนี้เป็นฟาร์มเฟืองเราต้องระวังนะเพราะว่าตรงนี้นี่มันแบบ เฮลเร่ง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 แล้ว ปิ้ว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  โอเค ยู ดูเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของนะ ปีนบันไดเราจะได้ไปสู่อิสรภาพปิ้ว ปิ้ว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 
โอ้ต้องข้ามเอาแล้วเนาะ
นี่มันแย่แมงมุม
นั่งแล้ว
ดูเหมือนว่า หนืดด้วย เออ เหนื่อยอะไรขนาดนี้เนี่ย เอาไหมอาจิ๊บ ชูเว็บ
ถ้าลูกทำเสร็จแล้วลูก
ดูดูหน่อย
ลูก stop เสียงรถมาไหม
ฮึ ใกล้โอ้เรามันจะเก็บซีได้เหรอ ตรงนี้จะเป็นป่า อะไรกันเนี่ย ฉันมองไม่เห็นเลย
โอ้ย
ฉันอยู่ที่ไหน เราต้องหนีไป ให้เร็วที่สุดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อย่าตามมา
โอ๊ตเดี๋ยวต้องไปนั่งข้างในสิโอ๊ตมันบังทางเดินน้องอะลูก
เอาไม่ไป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  ไปตรงขอบเขาบอกว่าตรงขอบมันมันปลอดภัยที่สุด อึ๊บ ซึบซึบซึบมืดมากมองไม่เห็นเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยปลาปลาปลา โอ้ยต้นไม้มันมา ไม่ โอเคเนี่ยเหมือนว่ามีปัญหากับไอแสงโทรศัพท์ทำให้เรามองไม่เห็น โอเคมองเห็นแล้ว ค่าคลิปไหนไม่สว่างขอขอขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้เราต้องหนีหนีหนีโอเคต้นไม้ ไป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  เร็วเร็วเร็ว โอ้ยตัวนั้นโอเค เก็บเหรียญเย้ตรงนี้คืออะไรเลยจำเป็นคืออะไรอ่ะโอ้ บัตรที่จำนี่เอง บัตรที่จำกับ อะไรเนี่ย speed run เออบัตรที่จำ speed run ยู เก็บเหรียญก่อนปิงปิง เย้ เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆ